ครับก็ติดตามกันต่อเลยสำหรับ ออนไลน์คอร์ส ตาและหูและ ยูทูป ไอเดียสำหรับการพัฒนาภาษาอังกฤษสำหรับคุณ ด้วยตัวคุณเองนะครับ หลังจากที่ฟังมาหลายตอนแล้ว ถ้าใครติดตามมาตลอดเนี่ยก็คือ จริงๆแล้วผมอยากจะออกตัวก่อนเลยว่าผมเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ไม่เก่งนะครับ แต่เรื่องการฟังเนี่ยผมเข้าใจ ผมว่า เก้าสิบ ถึงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมเข้าใจที่ฝรั่ง ยิ่งถ้าเป็น อเมริกันพูดเนี่ย ผมว่าผมเข้าใจ ผมสามารถรู้และอธิบายได้ว่าเขาพูดอะไร นะครับ สำหรับตอนที่แล้วๆมาก็คือเป็นวิธีปฏิบัติมาโดยตลอด ในเรื่องของการฟัง ถ้าคุณประสบความสำเร็จจากการฟังอ่ะ ผมว่ามันเป็นก้าวใหญ่และก้าวสำคัญในชีวิตเลย เพราะว่าโลกของคุณจะเปลี่ยนไปทันที สิ่งที่คุณเคยได้รับรู้มาในอดีต หรือว่าข้อมูลเนี่ย มันจะเปิดกว้างมาก คุณจะรู้เรื่องราวของโลกมากกว่าสิ่งที่คุณรู้ในประเทศและสิ่งที่ คนที่ใช้ภาษาไทยพูดพูดให้เราฟัง เพราะว่ามันมีเรื่องราวอีกมากมายในโลกครับที่บางทีมันดีแหละ แต่ไม่มีใคร translate ให้เราฟัง หรือว่ามันไม่ได้ถูกแปลมาในหนังสือที่เป็นการเรียนการสอนภาษาไทยเลย แต่จริงๆมันดีมากๆ และสิ่งเหล่านี้ พอเราฟังและเข้าใจเนี่ย เดี๋ยวนี้โลกมันออนไลน์ครับ อย่างที่บอกคือเราเน้นไปที่ YouTube จริงๆแล้วมันมีสื่ออีกมากมาย จะเป็นวิดีโอออนไลน์ในเว็บไซต์อื่นๆ หรือแม้กระทั่ง เอ่อ BitTorrent หรือว่าตัวดาวน์โหลด ฟรีดาวน์โหลดอะไรต่างๆ เดี๋ยวนี้มันมีเป็น Audio Book แล้วก็อะไรอื่นๆอีกมากมายที่เป็นสื่อ ถ้ายิ่งเป็นภาษาอังกฤษพอเราฟังได้แล้วเนี่ย คุณจะรู้ซึ้งถึงความมหัศจรรย์ของมัน ว่าจริงๆแล้วโลกที่เราอยู่มันเปลี่ยนไปเลย เมื่อคุณได้รู้จักภาษาอีกภาษาหนึ่งครับ จริงๆถ้าผมไม่ได้เจาะจงว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะ วิธีที่ผมสอนไปหลายๆตอนเนี่ย คุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ใน การเรียนภาษาอื่นๆได้ แต่เนื่องจากว่า ภาษาอังกฤษมันเป็นตลาดที่ใหญ่มาก ฝรั่ง เยอะ ใช้เกือบทุกประเทศ มันเป็นภาษากลางของโลกไปแล้ว คือต้องยอมรับตรงจุดนั้นว่าวิทยาการความรู้ต่างๆ ก็ถูกเผยแพร่ผ่าน ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับ สำหรับตอนเนี้ยตอนที่หก ให้ชื่อตอนว่าเลียนแบบ หลังจากที่เราฝึกฟัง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 มาเยอะๆแล้วเนี่ย เพื่อให้ความเข้าใจเราเริ่มมีมากขึ้น จนแตะในระดับที่ว่า เราฟังภาษาสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาสื่อสารเนี่ยเข้าใจ ก็คือให้เราเริ่มลองจับสำเนียงดู สำหรับคนที่ เอ่อ ยังเรียนรู้ภาษาอังกฤษแรกๆเนี่ย แล้วคุณยังไม่ get idea หรือคุณยัง improve ไม่ถึง level ที่สามารถจะฟังเข้าใจได้มากนักเนี่ย คุณจะไม่ค่อยแยกออกหรอก คนส่วนใหญ่เนี่ยที่ ฟังฟังแล้วก็เรียนตามแบบอดีตมาท่องศัพท์ท่องศัพท์เรียนแกรมมาเนี่ย เวลาฟังเนี่ยจะมีปัญหา คุณจะแยกไม่ออกแม้กระทั่งภาษาอังกฤษสำเนียงอังกฤษ ภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกัน คือมันก็จะเหมือนเหมือนกันหมด ผมแรกๆเหมือนกันผมก็เป็นว่าผมจะรู้ได้ไงว่าอันไหนอังกฤษอันไหนอเมริกัน แล้วบางทีมีภาษาอังกฤษสำเนียงออสเตรเลียด้วย คือหลังจาก เอาถ้าใครเคยฟังตอนที่เป็นผ่านมาก็จะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ผมพูดเรื่องของ resonance ก็คือเหมือนความถี่ ของคลื่นภาษาเนี่ย จริงๆมันแตกต่างกันนะ แต่ละประเทศก็จะใช้สำเนียงต่าง เหมือนบ้านเราครับ อย่างเช่นคนใต้ก็จะพูดสำเนียงห้วนๆหน่อย คนเหนือก็อาจจะยาวๆเนิบๆ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคือเมื่อเราฟังมันบ่อยๆ แล้วก็ get used to ก็คือเคยชินกับมันเนี่ย จะทำให้เราเริ่มแยกแยะออกละ ว่าภาษาอังกฤษเนี่ย เอ้ย อันเนี้ย น่าจะเป็นอังกฤษอังกฤษเนี่ย สำเนียง posh เนี่ย สำเนียง อังกฤษแน่ๆ ส่วนอีกอันนึงสไตล์แรปโยมาเลยเนี่ยมันน่าอเมริกันชัวร์ๆอย่างเงี้ยมันต้องอเมริกัน แต่จริงๆอังกฤษเขาก็มีแรปเปอร์ของเขานะครับ แต่ก็เป็นแรปเปอร์ บริเตนไป นะฮะ อังกฤษก็จะสำเนียงอย่างประมาณถ้า ใครดู Harry Potter เนี่ย ก็จะเป็นอังกฤษนะ Harry Potter ก็จะเป็นประมาณนี้สำเนียง ถ้าเป็นอเมริกันก็ yo yo what up ก็ American style ไปประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่บ้านเราเนี่ยจะจะอินไปทางอเมริกันมากกว่า เพราะหนังหรืออะไรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น Hollywood movie ทั้งนั้น หนังอเมริกันทั้งนั้น บางทีก็จะมีผสมสารปนเปสำเนียงมาในหนังด้วย เอ่อ ผมว่า หลังจากที่เราฟังมาเยอะละ ให้เราเริ่มลองเดามั่ง เวลาสมมุติดูหนังหรือดูคลิปอะไรเนี่ย พอเขา เอาคนพูดเนี่ยเว้นวรรคและเตรียมจะพูดต่อไป ให้คุณลองเดาซิว่าเขาจะพูดอะไร แล้วคุณลองใส่คำที่คุณคิดว่ามันน่าจะเป็นไป บางทีคุณอาจจะตกใจ เฮ้ย เราเดาถูก อันนั้นแสดงว่าเรา เราไม่เพียงแค่คุ้นเคยกับการใช้ภาษาของเขา แต่เราคุ้นเคยไปถึงวัฒนธรรมหรือถึงสไตล์การพูดของคนชาตินั้นเลย อันเนี้ยแสดงว่าเราเริ่ม เข้ามาถึงจุดที่ ใกล้จะประสบความสำเร็จในด้านการฝึกภาษาอังกฤษละ ก็ ลองดูนะครับ ก็ อาจจะลองฝึกเลียนแบบภาษาอังกฤษสำเนียงนั้นสำเนียงนี้ก็ได้นะครับ พอพอคุณฟังออกแล้วว่าสำเนียงไหนเป็นแบบไหนเนี่ย ก็ลองดู นะฮะ จริงๆก็มีมีอย่างบางคลิปที่ผมเคยดูก็มีฝรั่งคนหนึ่งเป็นอเมริกันเนี่ยเนี่ย แต่เขาเอง เป็น comedian เขาเป็น stand-up comedian คล้ายๆคุณโน้ตอุดมอย่างของบ้านเราเนี่ยแหละ แต่ภาษาอเมริกันเนี่ยเขาจะมีเป็น เหมือนเป็นผับสำหรับพวก ไอ้นักเดี่ยวไมโครโฟนเลยก็จะมีคนหนึ่งที่เขา เป็นฝรั่งจ๋ามากหน้าตาฝรั่งมาก แต่ว่าเขา พูดและเล่าเรื่องตลกด้วยการใช้สำเนียงอังกฤษแบบอินเดีย ก็ Can I have a bottle of water อะไรประมาณอย่างเงี้ย คือทั้ง ทั้งลายทั้ง quote เขาที่เขาพูดที่เขาแสดงออกมาเนี่ย เป็นอังกฤษสำเนียงอินเดียหมดเลยก็ตลกดี ถ้าผมหาคลิปเจอเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ที่เว็บไซต์แล้วกันนะครับ ก็ลองดูฝึก หลังจากฟังเต็มที่แล้ว ก็ลองฝึกเดา ฝึกเลียนแบบสำเนียงบ้าง ก็จะทำให้การเรียนรู้ของคุณสนุกมากขึ้น ครับ